ไอ้วางไว้ยังไง ตรงนี้มันมันจามไปเอาไปหน่อย
ตรงนี้ที่มันหมานอยู่แล้ว
ลุงค่อยๆปล่อยอย่าโยนเดี๋ยวผักมันจะแตก
ลุงไม่ค่อยไปลุงอย่าโยน
ปลามันตัวใหญ่
ลึกไว้สองโลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะอ้วนอ้วน ตามถ่ายตามถ่าย ตามถ่ายได้ไหม อ่า
ปีเก็บจับใส่กระเป๋าไว้ตัวนะเดี๋ยวฝาก
เออไกลหน่อยลุง กลางกลางหน่อยเฮ้ยลุงอย่าโยนอ่า ครับค่อยๆปล่อย ครับสวยงามครับลุง เฮ้ยปิงเร็วไปเปล่า
เร็วไป
ปิงเร็วไปปิง
นั่นแหละครับเลาะเลนกลางนั่นแหละครับ
อย่าอย่าอย่าน้อยมากเลย อย่าน้อยมากเลย แถวนี้มันลึกนะอย่าไม่ถึงนะ
อ่า อ่า
จมนะ อย่าประมาทนะครับ ในน้ำ
ค่อยไป